ตัวย่อในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ บางทีเคยได้ยินเนาะมันน่าจะเรียกว่า abbreviation ใช่ไหมคะ แต่มันมีอีกอันนึงคือ acronym ค่ะสองอันนี้ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะ แม้ว่าบางทีก็ interchangeable มักจะใช้แบบสลับกันไปกันมา abbreviation เหมือนกับตัวย่อคำย่อของคำเต็มๆ ที่เขาเอาตัวอักษรให้มันน้อยลง เช่น professor ก็เหลือ prof หรือบางที doctor doctor นะคะเขาก็เขียน dr ใช่ไหม dr acronyms ค่ะ จะต่างกันไปอีกนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ initial คือใช้ตัวอักษรตัวแรกของคำนะคะที่อยู่ในวลีนั้นๆ For example, FYI, FYI, for your information, for your information จะเห็นได้ว่ามันแทนตัวอักษรตัวแรกของคำในวลีนั้นๆ มันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ abbreviation เนี่ยมันยังแทนคำเดิม แต่หลาย ๆ ครั้ง acronym เนี่ยค่ะบางทีมันจะถือว่าเป็นอีกเหมือนคำใหม่ที่สร้างขึ้นมาได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะพี่คะน้าเลยเลือกตัวย่อนะคะในภาษาอังกฤษที่แบบเห็นบ่อยใช้บ่อย และทุกคนน่าจะได้ใช้รวมให้ในวันนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่เราคุยกันไปแล้วก็คือ FYI FYI, for your information, for your information เวลาที่เราต้องการจะบอกใครว่า บอกไว้แหละเป็นข้อมูลให้รู้ไว้ไม่ได้จะให้ทำอะไรหรอกนะ For example, FYI, the shop is closed on Monday. The shop is closed on Monday. คือไม่ได้จะอะไรหรอกนะคะ แต่บอกไว้ก่อน ASAP ASAP หรือบางครั้งเราก็จะเคยได้ยินนะ ASAP, I will do it ASAP <laughs> ก็มีนะกลายเป็นคำใหม่ไปเลยนะคะ ซึ่งมันย่อมาจาก as soon as possible, as soon as possible ก็คือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ I will call you back as soon as possible or I will call you back ASAP. I will call you back ASAP บางทีเราก็จะเคยได้ยินเนาะ RSVP RSVP ถ้าใครเคยได้จดหมายเชิญ ได้อีเมลในคำเชิญ ก็น่าจะเคยเห็นนะอันนี้นะคะ RSVP ย่อมาจากอะไร มันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า มันไม่ได้ย่อมาจากภาษาอังกฤษค่ะ มันย่อมาจากภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง กลัวออกเสียงผิดเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะคะ RSVP จริงๆ มีความหมายว่า please reply or please respond ก็คือให้เราช่วยตอบกลับด้วยนะว่าจะมาหรือไม่มานะคะ Please RSVP by August 15
ภายในวันนี้ช่วยตอบกลับด้วยจะได้รู้ว่าจะมาหรือไม่มาได้จองโต๊ะให้นู่นนี่นั่น
หรือจะใช้เป็น verb ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือ acronym นะมันกลายเป็นเหมือนคำที่แสดงคำใหม่ไปได้เลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นตัวย่อก็ตาม For example, we got the invitation, so we called back to RSVP. We got the invitation, so we called back to RSVP. เราตอบกลับเหมือนเป็นการ response บอกเขาไปว่าเออไปได้นะคะ หรือไปไม่ได้นะคะ to RSVP ใช้เป็น verb ได้เลยด้วยค่ะ FAQ FAQ อันนี้มักจะเจอบ่อยในเว็บไซต์ เขาก็จะขึ้นมาเลย FAQ มันคืออะไร FAQ FAQ หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันย่อมาจาก frequently asked question frequently asked questions frequently บ่อยๆ ทีๆนะคะ ask ที่ถูกถามเนาะ ask questions คำถามก็คือคำถามที่พบบ่อย คำถามที่ถูกถามบ่อยๆ PS PS post script post script PS I love you นี่ <laughs> ไม่บอกเขาในตัวจดหมายนะจ๊ะ แต่มาบอกข้างล่างนะคะ ก็คือ post เนี่ย แปลได้ว่า after นะคะ หลัง script ก็คือข้อความเนื้อหาหลักๆ เนาะ ก็คือเป็นปัจฉิมลิขิต หรือในภาษาไทยก็คือเหมือนกันเลยปอลอสมมติว่าละเธอเป็นยังไงบ้าง โอเคนะเดี๋ยวเจอกันนะ vacation นู่นนี่นั่น PS all the best for your exam PS all the best for your exam คือแบบเอามันไม่ได้รวมในนั้นหรอก แต่ว่าเออ ลงท้ายไว้ ทิ้งท้ายไว้ HR hour HR hour MIN minute MIN minute นะคะ ส่วนใหญ่ในเรื่องของเวลาในเรื่องของชั่วโมงนาทีนะคะ ก็สามารถใช้เลย HR MIN ก็เข้าใจกันได้สากล อ๋อ มันหมายถึงช่วงเวลาที่เป็น hour and minute VS หรือ V VS หรือ V อู้อันนี้เห็นบ่อยมากชาวเกมเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะคะ มันมาจาก versus versus ใช้เวลาที่เราต้องการแบบเปรียบเทียบระหว่างสิ่งนี้กับสิ่งนี้อยู่คนละด้านกันนะคะ หรือต่อสู้ อันนี้แข่งกับอันนี้ For example, Michigan versus Ohio State Michigan versus Ohio State ถ้าฝั่งนี้แข่งขันหรือเปรียบเทียบกับสิ่งนี้นะคะ ก็ใช้ vs v versus นะคะ เป็นการเหมือนแบ่งสองฝั่งให้เห็นชัดๆ ต่อไป no นะคะ no นอกจากจะแปลว่า no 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 ก็สามารถแทน number number ได้ด้วย ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ no จุดแล้วก็ตัวเลขนะคะ no 1 no 2นะคะ CV นะคะ CV curriculum vitae curriculum vitae เอ้ย อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเหรอคะทำไมมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เป็นคำในภาษาละตินเนาะ CV เนี่ย คือถ้าแปลจากตรงๆเลยจาก curriculum vitae นะคะ มันจะแปลว่า course of life course of life ก็คือการเขียนมาว่า life's work ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ทั้งชีวิตเนี่ยเราเคยทำอะไรมาบ้าง มันก็เลยออกมาเป็นคำว่า CV ที่เราใช้สมัครงานต่างๆ นั่นเองค่ะ APPT APPT appointment appointment เวลาเราเขียนโน้ตหรือเวลาเราจะแบบส่งข้อความให้ใครเนาะบางทีเราก็ใช้ APPT at noon นะคะ APPT tomorrow's night คือใช้สำหรับการนัดหมายนั่นเองนะคะ appointment การนัดหมาย อีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ทุกคนถ้าอ่านหนังสือนะ หรือต้องจดโน้ตนะคะ ในมหาวิทยาลัยก็น่าจะเคยได้ใช้นะคำนี้นะคะ APPROX นะคะ approx Approx แล้วก็จบแค่นั้นเลย อ๋อ นี่คือคำเหรอ ไม่ใช่นะคะ มันย่อมาจาก approximately approximately โดยคร่าวๆ โดยประมาณนะคะน่าจะประมาณนี้ใน range ประมาณนี้ อีกอันนึงที่เราจะเห็นบ่อยเวลาเราเดินแล้วเราเห็นป้ายนะคะ หรือแม้แต่ใน map ก็จะเห็น RD หรือ ST RD หรือ ST นะคะ ที่ย่อมาจาก road and street road and street ถนนนี้ street นี้ พวกป้ายที่ดูอุ้ยดูมีความเก่าแก่ antique ดูมีความแบบฮารุฮาราอยู่มานาน เดี๋ยวนี้มันจะมี since 1970 ใช่ไหม อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ EST เป็นตัวย่อค่ะ EST ย่อมาจาก establish establish คือก่อตั้งมาเมื่อไหร่ EST 1897 โอ้โห ดูเก่าแก่มากแบรนด์นี้
ทำมานานมากเลยนะคะตั้งแต่รุ่นแบบคุณทวดรุ่นอากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ แล้วหลาย ๆ คนก็งงอยู่เหมือนกันนะ คือ MC MC ย่อมาจาก Master of Ceremonies Master of Ceremony Master of Ceremonies ก็คือพิธีกรนั่นเองค่ะ ETC ETC มาจาก etc etc เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ได้เป็นคำในภาษาอังกฤษ เป็นคำในภาษาละตินอีกแล้วค่ะ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเลยเนี่ย มันก็คือ and so on and so forth นะคะ and many others ส่วนใหญ่มักจะใช้ลงท้ายกับอะไรที่เราต้องการพูดว่าอ่ะมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เป็นต้นไปนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ต้องใช้กับอะไรที่มันอยู่ใน category เดียวกันนะคะ For example, there are many things in my bag: hand sanitizer, mask, etc. เปิดกระเป๋าไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องพกออกไปในช่วงนี้นะเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวเอง มันอยู่ใน category เดียวกันอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติมันคนละอันกระจัดกระจายเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช้ etc จริงๆ ยังมีตัวย่ออีกหลายคำมาก ๆ เลยนะคะ ที่น่าสนใจ ทุกคนมีตัวย่อตัวไหนที่เราเห็นบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ อีก มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ